สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ อ่า มีปรากฏการณ์อะไรแปลกๆอยู่ทุกวันนะคะ ปกติเนี่ยจะไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคืองูเห่า อย่าเขย่าเขาสิคะคุณพี่ จ้างูเห่านะคะ แล้วก็คือพี่เอ๋นี่เดินมาเลย เดินถือขวดน้ำอันนี้มาเลย ก็เลยสงสัยว่า เอ้ย เขาเข้าขวดได้ยังไงนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เอาพี่ทำไมพี่รู้ว่าพี่จับงูแบบนี้ได้คะพี่คะ
ก็เคยดูจากในคลิปครับ แล้วก็รักษาระยะห่างครับ แล้วก็ อ่าล่อเขาไว้นะครับ ล่อเขาไว้ เอาปากขวดนี่ยื่นเข้าไปหาเขานะครับ เขาก็จะมุดเข้ามานะครับ เพราะธรรมชาติเนี่ย งูเขาจะหนีเข้ารูนะครับ
อ
สิ่งที่เป็นรูรูเนี่ยเขาจะเขาจะมุดก่อนเลยนะครับ
ืม
เวลาเขาตกใจ
อืม
จริงๆเขาก็จะหนีเรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราอ่ะไปขวางทางเขา เขาก็เลยแผ่แม่เบี้ยนะครับ ขึ้นมาสู้นะครับ อันนี้เขา
เดี๋ยวนะพี่มือนิ่งๆหน่อยได้ไหมคะ
นี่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 
เดี๋ยวจะดูว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไร พี่พอจะดูออกปะ
น่าจะเป็นสายพันธุ์แบบอ่างูเห่าไทยครับ
อื
เห็นขอไข่ไหมครับข้างหลัง
มนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอิมอิมจะตี
เห็นเห็นไหม
<coughs> หวยงวดนี้เดี๋ยวนะ
ถ้าถ้า
พรุ่งนี้หวยออก
อืม
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้สามสิบเอ็ดไหม
สามสิบแล้ว
สามสิบ นี่นี่นี่เข้ามาวันที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
เป็นขอไข่นะ
เดี๋ยวนะขอดูเพื่อนๆ อาจจะมาให้โชคก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเราต้องปล่อยเขานะคะ น้อง น้องงูเห่าตัวนี้ตัวเล็กมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวต้องไปเจาะรูออกซิเจนให้เขา
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวนะ ใสไม่เห็นเลย เดี๋ยวพี่ลองใช้
เดี๋ยว เอาล่อล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นขอไข่ไหม
ไม่ใช่ พี่ลองใช้ขวดใสได้ไหม ให้เขาไปที่ขวดใสได้ไหม
มันเขาไม่เข้าครับเขาไม่เข้า
เขาไม่เข้า เพราะว่าอันนี้ขวดขุ่น
เขาเข้าไปรูในรูแล้วนะครับ
อ่า
เห็นไหมขอไข่เห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะหามุม
อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่อย่าขยับได้ไหมคะ พี่อยู่นิ่งๆได้ไหม เพราะว่ากล้องมันจับอยู่มือนี่ เออ
เป็นรูปขอไข่นะครับ
นี่นะอุ้ย ไม่เห็น เดี๋ยวเด้อ คุณผู้ชมทั้งหลายเด้อจ้า เดี๋ยวบัดทีนี้อันน่าจะเป็น งวดที่แล้วมาตาภาพงวดนี้มางูแล้วดูไม่ออกด้วยเนี่ยเออ
เนี่ยงูเห่า สวยด้วย
อืม มันตัวไหนอ่ะ มันไม่ใสอ่ะพี่ ถ้าปล่อยก็จะเลื้อยไปอีกแหละ นะ เห็นงูต้องเป็นเลขสี่
ปล่อยก็จับได้อยู่แต่ป่ามันเยอะเดี๋ยวมันจะเข้าป่า
เห็นงูต้องเป็นเลขสี่ไหม
อืม
แล้วเดี๋ยวดูนะขอไข่ตัวนี้ อ่า เห็นมีตาสองตาสองข้างข้างหลังตรงนั้นน่ะ
เห็นไหมเออมีเป็นเหมือนขอไข่
อ่ะเดี๋ยวนะพี่ฉุยเฉยได้ไหม
ขอไข่สองหัว
มีขอไข่สองหัว
เห็นไหม ชัดไหม
เป็นขอไข่สองตาไหม สองตา
ใช่ใช่ใช่
เป็นตาคนนะคะ เป็นคู่หนึ่งอะค่ะ ตาคู่หนึ่งอะค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ
ถ้าถ้าเป็นแบบพ่นพิษเขาจะเป็นตัว ยู เออตัว โอ ฮะ
อืม
เขาจะเป็นวงกลมนะครับแบบพ่นพิษ
อ่านี่นี่นี่ประมาณนี้
ซึ่งเขาสามารถพ่นพิษได้ประมาณสองเมตรนะครับ
อืม อันนี้คือเขามีพิษแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับ
อันนี้พี่อนุมานว่าเขาอายุกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนใช่ไหมขนาดนี้อืม
เดือนถึงสองเดือนเนี่ยครับ เพิ่งออกจากไข่มาเลยนะครับ
โอเค คือพี่เอกเขาจะชอบดูคลิปที่เกี่ยวกับการจับงูนะคะ ก็จะมีหลายๆคลิปก็จะมีคลิปไอดอลอยู่คลิปหนึ่งก็คือของ
ของคุณนิก
คุณนิกนะคะ คุณนิก
เนี่ยล่อล่อได้
คุณนิกนี่เป็น
เราอยู่
เซียนงู
ใช่ จับจงอางมันจะจับจงอางเก่ง
งูจงอางนี่ มาเลย อ่า โอเคค่ะ เพื่อนๆดูพอหอมปากหอมคอ
เขาน่าจะมาให้โชคนะ
ต้องมาให้โชคสิ เพราะเดี๋ยวเราต้องปล่อยเขานะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปปล่อย
อ่าต้องปล่อยน้องเขาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าโตขึ้นเนี่ย ก็จะเลื้อยไปจิกไก่ของเราอีก ไก่อยู่โซนนู้น
อืม
แต่อาจจะไม่ทันไก่ เพราะไก่แจ้อาจจะจิกก่อน
เขากินไก่ไก่ใหญ่ไม่น่าจะกินได้ครับกินได้ไก่น้อย
อ่าไก่ไก่น่าจะกินงูก่อน
เขามองคุณอยู่
สวยนะนี่
สวย ยิ่งดูข้างหลังยิ่งสวยมันเป็น
สวย นี่สีทองเป็นลายเกล็ดเกล็ดทองทองน้ำตาลน่ะน้ำตาลทองอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ยตัวเขาจะเป็นทองทองอืม
เพื่อนๆ เสียดายว่าขวดไม่ค่อยใสเลยตัวเอง ตัวเอง ให้โชคด้วยนะตัวเอง งวดนี้อะไรตัวเอง
เห็นชัดไหม เอออ่ะ
เออ นี่ไม่ควรจับเลยนะนี่ อืม
ถ้าได้ขวดนี้จะใสเลย
อืม
มันหาขวดใสไม่เจอ
เขาจะหายใจได้ไหมเนี่ย
ไม่เราเดี๋ยวเอาสว่านเจาะรูอากาศให้
อือหือ
เราต้องเจาะรูอากาศให้เขา
อืม เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยป่า เพราะว่าต้องออกไป ต่างจังหวัดนิดนึงค่ะ ไปไปซื้อของ
เดี๋ยวไปหาป่านะครับที่ไม่ไม่มีคนอยู่นะครับ
อืม โอเคเพื่อนๆ
เราจะไป
นี่เป็นหูงูเห่าสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะจ๊ะ
สายพันธุ์ไทยเนี่ยครับงูเห่าไทย
อ่า โอเค ตัวเล็กค่ะ อยู่ที่ฟาร์มค่ะ อยู่มาสามปีแล้วเพิ่งเห็นงูเห่าครั้งแรกนะคะ สามปีนี้ มาจากไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่าเพิ่งฝนตกแล้วเขาก็คงออกมาจากรูอ่ะ อ่า ต้องระวังเพราะว่ามีหมาที่เนี่ยเขาจะเห่าเห่าแปลกๆอ่ะ ไอ้เจ้าอะไรเห่า ไอ้เจ้ามั่งไอ้เจ้ามี
อ่ามีมี
ไอ้เจ้ามีเห่า ปกติถ้าหมาแบบหมาหมาบ้านอ่ะ มันจะ คาบมาเลยนะ อันนี้คือหมาเรามันไม่ดุไง มันไม่กัดคน มันไม่ดุ มันมีหน้าที่เห่าอย่างเดียวนะคะนี่เห็นไหมคะ
เห็นไหมเห็นข้างหลัง
โอเค เดี๋ยวอิมจะขอจบคลิปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอิมจะขอดูหวยก่อนแล้วกันค่ะ ว่าจะได้ตัวไหนนะคะ อันนี้จับมือถืออยู่ดูไม่ชัดคะ
คุณอยู่ตามตัวมีมีเลขไหม
ดูไม่ชัดนะคะดูไม่ชัดนะคะ โอเค ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตใหม่ค่ะ